ช่วง Focus in Trend วันนี้นะคะปุ๊กจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเทรนด์เรื่องของรองเท้าค่ะ ที่เราสามารถดีไซน์แบบได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ที่โรงเรียนสอนทำรองเท้า shoesschool นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะปุ๊กก็อยู่กับคุณมนัสพลภาสายหรือว่าอาจารย์เรืองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้บอกแล้วว่าจะมาอัปเดตเทรนด์เรื่องรองเท้า
ครับ
ก็ต้องถามเรื่องเทรนด์รองเท้าก่อนเลยค่ะว่าตอนนี้รองเท้าเนี่ยมีเทรนด์อะไรที่น่าสนใจบ้างคะอาจารย์
ครับ เอ่อมันก็เป็นเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ซะส่วนใหญ่ก็คือแฟชั่นอ่ะมันก็ย้อนไปย้อนมาบางทีเป็นของที่ในอดีตเราฮิตเมื่อยี่สิบปีก็กลับมาฮิตใหม่ได้อย่างพวกวินเทจพวกอะไรพวกเนี้ยฮะ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
คือรูปแบบรูปทรง shape มันเนี่ยก็จะเหมือนเดิมๆแต่ว่าอาจจะแตกต่างด้วยสีและวัสดุที่เราใช้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของสมัยใหม่อ่า
อ๋อ อืมอย่างอย่างเช่นช่วงนี้นี่สีอะไรกำลังฮิตหรือว่าต้องใช้วัสดุอะไร
คือ อ่าส่วนใหญ่เท่าที่สังเกตดูวัยรุ่นที่มาเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกวินเทจอ่าพวกสีแบบไม่แรงมากไม่จัดมากครับประมาณเนี้ยครับประมาณนี้
ค่ะ อืม สีน้ำตาลอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอ๋อเป็นสไตล์วินเทจนั่นเองนะคะและที่อยู่ตรงนั้นก็คือพวกอุปกรณ์ต่างๆในการที่จะทำรองเท้ามีอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับ อ่าถ้าเกิดนักเรียนที่จะมาเรียนที่เนี่ยวันแรกอ่ะสิ่งที่ต้องมีก็คืออุปกรณ์ที่ใช้เรียนทำพวก
ค่ะ
pattern
อืมเราต้องเริ่มจาก
อ่าพวก
pattern ก่อน
ใช่ครับผมเพราะว่าอ่าอย่างบางทีเนี่ยถ้าเราไปเริ่มจากดีไซน์ก่อนนะนักเรียนอาจจะออกแบบมาโดยที่ไม่รู้ว่าต้องออกแบบยังไง
ค่ะ อื
ว่าชิ้นส่วนมันเยอะมันมากมันน้อยบางที
ม
คือออกแบบมาแล้วทำไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์อย่างเงี้ยครับ
อืมอืมเหมือนเราจะถ้าเราจะเรียนภาษาอังกฤษเราก็ต้องเริ่มจาก เอ บี ซี อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ
งั้นอุปกรณ์ที่เราจะเริ่มในการวาด pattern ก็คงจะมีพวกดินสอปากกาอะไรแบบนี้
ครับ ครับสายวัดพวกคัตเตอร์พวกเนี้ยฮะเพราะว่าเราต้องตัดแบบด้วยประมาณนะครับ
อ๋อค่ะ อืมอืมงั้นพอนี้เราผ่านขั้นตอนของการวาด pattern ไปแล้วก็จะมาเข้าสู่ของการออกแบบอย่างนี้นะคะ
ครับ อ่า มันพอเราตัดแบบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องไป test pattern ดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหมที่ตัดออกมาอ่าบางทีหน้าผ้าอาจจะหลวมต้องไปปรับไปแก้แบบความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า โอ้มันก็มีขั้นตอนหลายอย่างเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับละเอียดที่สุดแล้วครับรองเท้านะครับ
ค่ะลองสาธิตดูได้ไหมคะว่าสมมติว่าเรามาเรียนเรื่องของการทำรองเท้าเนี่ยเราจะต้องได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ครับ ก็อันดับแรกเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของการเรียน basic pattern เบื้องต้นก่อนก็คือพวกแบบ
ค่ะ
cut shoe แบบง่ายๆอะไรเงี้ยฮะพันหุ่นด้วยกระดาษ
อืม
กาวย่นตัวเนี้ยก็คือเราเราก็จะพันให้มันห่อไปที่หุ่นทั้งหมดนะครับเหมือนเหมือนเราห่อมัมมี่อะครับ
ค่ะ ทั้งหมด โอ้
ครับห่อพันไปเรื่อยๆพันก็ต้องมีหลักการนะครับ
ต้องพันอย่างนี้ ค่ะ
อ่าอย่างบางสำนักเขาอาจจะพันด้านขวางบางสำนักก็อาจจะพันด้านตรงแต่ว่าของอาจารย์ก็จะผสมทั้งสองอย่างก็คือด้านขวางก่อนแล้วค่อยมาพัน
ด้านขวางด้วย แล้วค่อยตรง
หักอีกทีเพราะว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวเราต้องใช้คัตเตอร์กรีดออกแล้วก็ลอกออกมาเพื่อทำเป็นสร้างเป็น pattern อีกทีประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ครับ พอพันไป
อืม
จนได้ระดับของมันแล้วเรามันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ
อืมแต่ว่าขั้นตอนของการทำรองเท้ามันยังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมคะอาจารย์เรืองตอนนี้เราได้แบบแพทเทิร์นออกมาแล้วแล้วหลังจากนั้นต้องทำยังไงต่อคะ
ครับ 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 ก็จะเป็นขั้นตอนการ test แบบอ่าเอาเอา
อ๋อก็คือหลังจากที่เรากรีดออกมาแกะออกมาแล้วก็มาวาดเป็นแบบก็จะได้มาเป็นแบบนี้อ่า
ครับ ครับวาดเป็นแบบครับเป็นชิ้นว่าอันไหนเป็นซับในอันไหนเป็นแบบ upper ไงฮะแล้วเราก็มาตัดผ้าตัดหนังตัด
ค่ะ
พี วี ซี test ดูก่อนว่า
อ๋อ
แบบที่เราตัดออกมาเนี่ยมันสวยงามไหมหรือว่ามันต้องแก้แบบหลวมไปหรือเปล่าหน้าผ้ามันกระชับหุ่นไหมอะไรเงี้ยฮะเราก็ต้องไป
อืม อ๋อ
test ดูที่ข้างล่างกับช่างอีกทีว่าให้ช่างเขาลองสาธิตง่ายๆดูครับ
อ๋อ อ๋อ งั้นตามลงไปดูช่างสาธิตเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไปเลยค่ะ
ครับ ก็ต่อไปจะเป็นในเรื่องของการนำแบบที่เราตัดออกมาเนี่ยครับ
ค่ะ
เราก็จะไปลอง test ดูว่าอ่าผ้าหนังที่เราใช้ test เนี่ยว่าเวลาเราไปเย็บประกอบออกมาดูแล้วมันจะใช้ได้ไหมก็ต้องมา
เย็บออกมาเป็นยังไง อ๋อ ก็คือใช้จักรเย็บ
ขับก็ให้ช่างทำให้ดูว่าลักษณะการเย็บเป็นยังไงครับ
ค่ะมันก็จะมีแพทเทิร์นมีรูปแบบของการเย็บ
ถูกต้องครับ
รองเท้าแต่ละแบบอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มันจะมีเทคนิคเรื่องการเย็บว่าเราจะพับริมหรือว่าเย็บซีมอะไรเงี้ยฮะครับ
อืม
ต่อไปเราก็จะมาดูขั้นตอนการนำหน้าผ้าเนี่ยนะครับไปเข้ากับหุ่นรองเท้าว่าแบบมันใช้ได้ไหมครับผม
ค่ะ เพื่อเทสดูอ่าโอเคค่ะ
ครับ
อ๋อ
ครับ ครับ ประมาณนี้
นี่ แล้วพอผ่านกระบวนการต่างๆเสร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับรองเท้าที่เสร็จสมบูรณ์พร้อมจะสวมใส่สวยงามตามแบบครับ
ค่ะ อืมมีมีส้นมีพื้นรองเท้าทุกอย่างเรียบร้อย
ครับ เป็นงานตัวอย่างครับ
ค่ะ
ก็จะออกมาแบบ
ก็คือพอออกมาอย่างนี้ปุ๊บเราสามารถโอ้โอเคทุกอย่างเรียบร้อยเราก็จะไปลงมือทำรองเท้าจริงๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับถูกต้องครับ
อ่านี่ก็เป็นหน้าตาที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจากเมื่อกี้ยังเป็นแบบอยู่เลยกลายมาเป็นรองเท้าเรียบร้อยแต่จริงๆใช้เวลาในการทำหนึ่งคู่
ครับ เป็นวันเลยครับ
ทั้งวันเลยใช่ไหมกว่าจะได้หนึ่งคู่
<laughs> ครับงานตลาดบนนี่ต้องเป็นวันครับ ตัวอย่างนะครับ
อืมโอ้โห
ทำยากครับรองเท้าละเอียดจุกจิกขั้นตอนเยอะมากครับ
อืมแต่ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะที่อยากจะทำรองเท้าแบบนี้ได้บ้างหรือว่าอยากจะมีแบรนด์รองเท้าเป็นของตัวเองต้องทำยังไงคะอาจารย์เรือง
เข้าไปดูใน ดับเบิลยู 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 ของเราก็ได้ก็คือ shoesschool design ดอท คอม มันจะมีลิงก์เชื่อมไปทาง Facebook ที่แฟนเพจเราก็เกือบแสนคนแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ ถ้าเป็น Facebook เราเนี่ยเราจะมีชื่อว่า shoesschool สอนออกแบบแฟชั่นรองเท้า ถ้าเบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า สอง สอง สี่ เก้า ห้า ได้ตลอดเวลาครับผม
ค่ะถ้าใครสนใจก็เข้าไปที่เว็บไซต์หรือว่าแฟนแฟนเพจได้เลยนะคะเห็นบอกว่ายอดไลค์เกือบแสน
ครับถูกต้องครับ เกือบแสนแล้วครับ เหลืออีกไม่กี่คนก็ถึงแล้วครับ
โอ้โหนะคะเพราะว่าที่นี่นะคะมีดารามาเรียนด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับเยอะมากครับ
อืมนะคะเป็นโรงเรียนที่ได้รับความสนใจมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมสนใจอย่าพลาดนะที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์หรือว่า
ครับ
Facebook หรือว่าโทรมาตามเบอร์โทรศัพท์เมื่อสักครู่เลยก็ได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะที่มาให้ความรู้กับเราในเรื่องของรองเท้านะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
และช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวปุ๊กจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวเยี่ยมชมรีสอร์ทที่สุดแสนจะโรแมนติกที่เกาะสีชังห้ามพลาดนะคะ